สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งมื้อนี้ต่อแมงครับ ต่อแมงเอาหมดมือครับ แต่ว่าคาดว่าดึกๆฝนคือสิตกมาเบิ่งผลงานนะครับ พี่น้องมาเบิ่ง เสียงก็สิดังแน่เพราะว่าเสียงธรรมชาติเลยนะครับ พามาเบิ่งโตนะครับ ตัวนี้กำลังเริ่ม หัวค่ำนะครับ เปิดได้ประมาณ15นาทีครับ พี่น้องครับ มาแล้วเต็มที่เลยครับ สังเกตนะครับมือใดเพิ่นสิออกมันสิเอาแห้งนะครับ เอาฝนสิตกครับ แต่ว่าก็ ต้องเสี่ยงว่าถ้าเฮามาสิถืกฝนบ่จังซี่นะครับ แต่พอดีตัวนี้ผมต่ออยู่หน้าเจ้าของนะครับ เฮ็ดหลุมเฮ็ดอุปกรณ์ไว้เฮาก็เอาแต่ ฮ่อนมาต่อนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวสิ ปักรอบแรกขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็จังมัดล่ออีกรอบหลัง นะครับ ฝนก็ย่านตกเอ้ยอย่าสิฝ่าวตกเด้อฝนแม่งกำลังมาครับผม มื้อนี้ใส่ฮ่อนสองโตวนะครับ เอาว่างไว้กับพื้นตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมเอามัดไว้ใน ขาตั้งทั้งเทิงนี่นะครับ สูงประมาณซัมแอลเฮานี่ครับทั้งเทิงแล้วก็ ใส่หลอดนะครับ ใส่หลอด black light หลอดหนึงนะครับ แล้วก็เอาไฟฉายครับ เป็นตัวหล่อฉี่ให้เพิ่นลงหลุมเฮา ใส่แบตเตอรี่สองหน่วยครับผม แบตเตอรี่หน่วยหนึ่งนี่ก็สิใส่ฮ่อนหน่อยสองตัวครับ อีกแบตอีกหน่วยหนึ่งก็สิใส่กับ ไฟ black light นะครับ black light นี่ก็บ่ค่อยแจ้งปานใดแต่ว่าก็ซอยได้หลายเติบเด้อพี่น้อง ใส่ black light เพิ่นก็สิมาไวขึ้นครับผม นี่ใส่แบตน้อยนะครับ แบตมอเตอร์ไซค์เฮาครับผม แบตใหญ่ก็มีแต่บ่ได้ถือมานะครับย่านฝนตกค่ำขี้คร้านแล่นเก็บครับมื้อนี้ก็เลยใส่แบตน้อย สิมาเอาจักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ เอาแต่พอได้ขัวกะสิพากันเมื่อครับผมพี่น้องหมานอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ครับ สิพอได้ทอดอยู่ครับ ไอตัวอ่างที่เห็นนี่เป็นกระบะผสมปูนนะครับเด้อกระบะผสมปูนผมมาฝังดินไว้แล้วผมก็เอาผ้าปูทั้งเทิงนะครับ แล้วก็ ผ้าพลาสติกนี่ผมเฮ็ด ให้เพิ่นสไลด์ลงนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนลิ้นเหมือนง่าในโตครับบ่ให้เพิ่นออกได้ง่ายๆนะครับ ผมแต่ก็มียังมีออกอยู่ครับ คันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่นี่บินเข้าบินออกอยู่หมดคืนครับบ่เลิกบ่แล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับรับการติดตามรับชมรับฟังครับผม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ